ทองตรงนี้ขึ้นมา ท่านมาภาระมารับหน้าที่สงกรานต์เป็นสมภาร โยม มันเหมือนลิ้นกับฟัน เหมือนลิ้นกับฟัน บางครั้งกระทบบ้างไม่กระทบบ้าง แต่ท่านตั้งสติอยู่ยังไงให้วัดวามีความร่มรื่น ให้โยมเข้ามาใช้วัดมีความสะดวกสบาย พระธรรมทูตก็อาศัยพ่อแม่ อาศัยครูบาอาจารย์ชี้แนะ ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยตลอดโยม มาเป็นโรคหัวใจ เข้าไปเช็คหมอมั่งหมอบอก แต่อาจารย์ต้องทำใจนะ ไว้ทนไว้เมื่อทนไม่ได้เดี๋ยวจิตวิญญาณรู้จะออกจากร่างนี้ไป ทิ้ง เหมือนงูลอกคราบ ตุ่มน้ำมันแตกจะประสานยังไงไม่ได้แล้ว เหมือนสมุห์วิทยา เป็นสาระแก่นสารนั่นคือแก่น ย่อมต้นไม้ย่อมประกอบด้วยกิ่งก้านสาขาใบไม้เปลือกกระพี้ มันเป็นภาวะของต้นไม้ แต่ในต้นไม้มีอะไรอยู่เหมือนเราแต่ละคนนั่งตรงนี้ ประกอบด้วยเป็นคนอาการ32มันมีแก่นของอะไร มันก็แก่นของมนุษย์ที่ว่า ทุกคน วันนี้เห็นไหมพระครูปราการท่านก็ไม่ค่อยสบาย แม้จะเจ้าหน้าอำเภอเราก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ต้องมาทำหน้าที่มานั่งตรงนี้ เพื่อให้อุบาสกอุบาสิกาสบายใจท่านไม่เคยทิ้งคณะสงฆ์ ใครเป็น อย่าคิดว่าบุญเก่า เรากินหมดแล้วแต่เราไม่ทำบุญใหม่มาเพิ่มเข้าไป มันจะหมด เราก็ทำไว้จนตลอด เหตุปัจจัยที่ท่านได้สร้างมาบวชได้30 พรรษา อายุอานามก็65 ปี ร่างกายเราเหมือนกับเรือพายข้ามฟาก มันย่อมมีอุปสรรคมากมายกว่าจะข้ามยกขึ้นไปได้ แต่ตามหลักของพระที่ว่า อุปสรรคบ่มีบารมีบ่เกิด โยมก็เหมือนกัน สุดท้ายก็ไปสู่ปฐวีคือแผ่นดิน อาโปคือน้ำเดโชคือไฟ วายโยคือลม หมดลมจึงออกจากที่ไป เผาไฟเป็นอากาศธาตุตกมาเป็นฝนให้เราได้กินได้ใช้นั่นคือกลับไปสู่ธรรมชาติลักษณะอย่างนี้ไว้ เอา